เราทุกคนน่าจะเคยดูหนังสยองขวัญกันมาเยอะนะคะ แต่เคยลองถามตัวเองกันไหมคะว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้เรากลัวได้มากที่สุด ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นความกลัวที่มันเอออยู่ใกล้ตัวเรามากๆ เป็นเรื่องที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ตอบคำถามนี้ได้ดีมากเลยค่ะว่า ความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง
น่าสนใจมากครับประเด็นนี้ เพราะเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากรายการเล่าเรื่องสยองขวัญ The Midnight Echo อ่า ในตอนที่ชื่อว่าบ้านเช่าหลอน ซึ่งมันใช้พล็อตที่ดูเหมือนจะคลาสสิกมากๆนะครับ คือบ้านพักกลางป่า แต่กลับใช้มันเพื่อสำรวจความกลัวที่แบบร่วมสมัยและเป็นเรื่องทางจิตวิทยาสุดๆ เลยครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องมันก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซาร่า เธอเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆในชีวิตมาทั้งเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ ก็เลยอยากหนีไปพักใจเงียบๆคนเดียว ไปเช่าบ้านที่ชื่อ Blackwood Retreat กลางป่าในรัฐโอเรกอน กะว่าจะไปหาความสงบ แต่กลายเป็นว่า ความเงียบที่เธอได้เจอมันไม่ใช่ความสงบแบบที่วาดฝันไว้เลยแม้แต่น้อย
อือหือมันคือการหยิบเอาความคาดหวังของคนฟัง ที่ว่าไปพักผ่อนมาขยี้จนไม่เหลือชิ้นดีเลยครับ ซึ่งจุดเริ่มต้นของความไม่น่าไว้วางใจทั้งหมดเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ก่อนที่ซาร่าจะก้าวเท้าเข้าไปในบ้านหลังนั้นด้วยซ้ำ
อ๋อ หมายถึงเรื่องราคาเช่าที่มันถูกจนน่าสงสัยใช่ไหมคะ ในเรื่องบรรยายไว้แบบนั้นเลย ซึ่งพอเราได้ยินคำนี้ปุ๊บ สัญญาณเตือนในหัวมันดังทันทีเลยนะว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างความคาดหวังเชิงลบตั้งแต่ต้นเลย มันเป็นการวางเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัย เอาไว้ในใจคนฟังทันทีว่าทำไมมันถึงถูกขนาดนี้ล่ะ หรือมันต้องมีข้อเสียอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ ซึ่งเรื่องเล่าก็ไม่ได้ปล่อยให้เรารอนานเลยครับ พอซาร่าไปถึงบรรยากาศรอบๆบ้านก็เริ่มทำงานของมันทันที
ๆ ไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละค่ะที่คิดว่ามันสร้างบรรยากาศได้เก่งมาก คือในบทบรรยายว่ามันเงียบสนิทแบบผิดปกติ คือปกติอยู่ในป่ามันต้องมีเสียงจิ้งหรีด เสียงนก เสียงลมพัดใบไม้ใช่ไหมคะ แต่นี่คือไม่มีเลย เงียบจนอึดอัด แล้วอากาศก็ให้ความรู้สึกหนักอึ้ง เหมือนมีความกดดันบางอย่างลอยอยู่ในนั้น
ประเด็นเรื่องความเงียบนี่มันส่งพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือในเรื่องสยองขวัญทั่ว ๆ ไปเนี่ย ความเงียบมักจะถูกใช้เพื่อสร้างจังหวะให้เราตกใจ แต่ในเรื่องนี้เอ่อความเงียบมันทำหน้าที่เหมือนเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเลย
อืม ยังไงเหรอคะ
มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบ แต่เป็นความเงียบที่ว่างเปล่า เป็นความเงียบที่บอกเราว่าที่นี่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นเลย ซึ่งมันผิดธรรมชาติมากๆ
เหมือนการใช้พื้นที่ว่างทางเสียงเพื่อสร้างความตึงเครียด พอทุกอย่างมันเงียบไปหมดแบบนี้ แค่เสียงกิ่งไม้หักเบาๆ หรือเสียงลมพัดวูบเดียว มันก็จะดังขึ้นมาในหัวเราแบบคูณร้อยเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ มันเหมือนกับเรามีผืนผ้าใบสีดำสนิท พอมีใครเอาสีขาวมาแต้มลงไปจุดเดียว ยังไงมันก็ต้องเห็น และที่มันแยบยลไปกว่านั้นคือ มันไปขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวละครต้องการโดยตรง
อ๋อ อ
ซาร่ามาที่นี่เพื่อตามหาความสงบจากความเงียบ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นความน่ากลัวจากความเงียบ มันคือการหักหลังความคาดหวังของทั้งตัวละครและคนฟังไปพร้อมๆกันเลย
แล้วจากความเงียบที่น่าอึดอัดข้างนอก มันก็เริ่มลามเข้ามาสู่ความผิดปกติข้างในบ้าน ที่ค่อยๆไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปทีละสเต็ป เริ่มจากเสียงตุ๊บเบาๆที่ดังมาจากชั้นบน ตอนแรกซาร่าก็ยังพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองนะว่า คงเป็นเสียงไม้เก่าๆของบ้านธรรมดา
ซึ่งนั่นเป็นปฏิกิริยาที่สมจริงมากนะครับ คนเรามักจะพยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลให้กับสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นก่อนเสมอ มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเองนะครับ เราพยายามจะบอกตัวเองว่า ไม่มีอะไรหรอกนะ คิดไปเอง
จริงค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเออมันยังพอหลอกตัวเองได้อยู่ แต่พอเสียงต่อมาที่ได้ยิน มันคือเสียงฝีเท้าหนักๆ ที่เดินไปมาบนชั้นสองอย่างชัดเจนเท่านั้นแหละ อันเนี้ยหลอกตัวเองไม่ได้แล้วนะ มันมีความตั้งใจอยู่ในเสียงนั้น มันไม่ใช่เสียงของบ้านเก่าแล้ว
ใช่ครับ จุดนี้คือการยกระดับจากความผิดปกติที่อาจจะอธิบายได้ ไปสู่ความผิดปกติที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงฝีเท้ามันมีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัว มันบ่งบอกถึงการมีอยู่ของใครบางคนอย่างชัดเจน ความกลัวมันเริ่มจับต้องได้มากขึ้นแล้ว
และจุดที่ทำให้ความรู้สึกปลอดภัยของซาร่าพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงก็คือ ตอนที่เธอหันไปเห็นประตูห้องใต้ดินค่ะ ในเรื่องเล่าว่าเธอจำได้แม่นเลยว่าตอนมาถึง ประตูบานเนี้ยมันล็อกอยู่ แต่ตอนนี้มันกลับเปิดอ้าทิ้งไว้เฉยเลย
อือหือ
พร้อมกับมีลมเย็นๆ แล้วก็กลิ่นแปลกๆ เหมือนดินเปียก ผสมกลิ่นโลหะโชยออกมาด้วย
ถ้าเรามองในเชิงสัญลักษณ์บ้าน มันควรจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหมครับ
อือฮึ
เป็นเหมือนเกราะกำบังของเราจากโลกภายนอก แต่การที่ประตูห้องใต้ดิน ซึ่งเปรียบเสมือนส่วนที่ลึกที่สุด หรือจิตใต้สำนึกของบ้านมันเปิดออกเองเนี่ย มันเหมือนกับเกราะกำบังเรามันมีรอยร้าวแล้วนะครับ
อืม
มันคือการถูกละเมิดพื้นที่ส่วนตัวในระดับที่ลึกที่สุด และความมืดที่อยู่ข้างในก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ ซึ่งสิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุด
ที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ ตอนที่ซาร่ากำลังจะเดินไปปิดประตู เธอได้ยินเสียงผิวปาก เป็นทำนองเพลงสบายๆ ดังแว่วมาจากความมืดในห้องใต้ดิน นี่คือจุดที่แบบ เฮ้ย เอาจริงดิ <laughs> มันพีคมาก
เป็นการสร้างความน่ากลัวที่เหนือชั้นมากๆครับ ปกติแล้วเสียงผิวปากมันคือเสียงที่แสดงถึงความผ่อนคลาย อารมณ์ดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อมันถูกเอามาวางไว้ในบริบทที่ตึงเครียดสุดๆ แบบนี้ มันกลับสร้างความรู้สึกขัดแย้ง และน่าอึดอัดอย่างรุนแรง มันเป็นการส่งสารมาบอกซาร่าเป็นนัยยะว่า ฉันอยู่นี่ และฉันก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรเลย สบายใจมากด้วยซ้ำ
เหมือนเป็นการประกาศตัวตนว่าฉันคุมเกมนี้อยู่งั้นล่ะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเปลี่ยนสถานะจากผู้บุกรุกที่ต้องหลบหลบๆซ่อนๆ ให้กลายเป็นเจ้าของพื้นที่ที่กำลังรู้สึกเพลิดเพลิน ซึ่งมันทำลายความรู้สึกปลอดภัยของซาร่าลงอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่อยู่ในความมืดมันไม่ได้กลัวเธอเลยแม้แต่น้อย
หลังจากได้ยินเสียงนั้น ซาร่าก็รีบวิ่งไปปิด แล้วก็ล็อกประตูห้องใต้ดินทันที แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะหลังจากล็อกประตูไปแล้ว เธอกลับได้ยินเสียงเคาะประตูอย่างรุนแรงจากข้างในห้องใต้ดินที่เธอเพิ่งล็อกไป
การเคาะจากข้างในหลังจากที่ประตูล็อกไปแล้ว เป็นการยืนยันที่ชัดเจนที่สุดเลยว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว และสิ่งที่อยู่กับเธอตอนนี้กำลังพยายามจะออกมา
เหมือนเกมไล่จับได้เริ่มขึ้นแล้ว
ใช่ครับ มันคือสัญญาณสุดท้ายที่บอกว่า เกมไล่จับได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว ไม่มีพื้นที่ปลอดภัยอีกต่อไป
ซาร่าก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีออกจากบ้านไปที่รถ แล้วจังหวะที่เธอสตาร์ทรถติด ไฟหน้ารถก็สาดเข้าไปที่หน้าต่างบ้านพอดี ฉากนี้คือภาพที่ติดตาแล้วก็ขนลุกที่สุดสำหรับฉันเลย คือเธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในห้องนั่งเล่นที่เธอเพิ่งวิ่งออกมา
ฉากนี้มันน่ากลัวมากจริงๆครับ
เขาสวมเสื้อเชิ้ตผ้าสักหลาด ในมือกำลังถือแก้วกาแฟ แล้วก็ค่อยๆโบกมือให้เธอช้าๆ เหมือนเป็นการเยาะเย้ย
แล้วมันเป็นคำถามที่น่าสนใจมากว่าทำไมการเห็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาที่ดูไม่มีพิษมีภัยคนนี้ ถึงได้น่ากลัวกว่าการเห็นผีหรืออสูรกาย เหตุผลก็เพราะว่านี่คือความน่ากลัวที่จับต้องได้และเป็นจริง มันคือมนุษย์ที่อยู่ในสภาพแวดล้อมปกติอย่างสมบูรณ์แบบ
อืม
การกระทำของเขาทั้งการถือแก้วกาแฟ การโบกมือ มันแสดงถึงความเหนือกว่า และการควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสมบูรณ์
เขาไม่ได้ทำตัวเหมือนผู้บุกรุกเลยแม้แต่น้อย แต่ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของบ้านที่กำลังมองแขกที่ไม่ได้รับเชิญวิ่งหนีไปอย่างใจเย็น
ใช่ครับ มันคือการสลับบทบาทกันอย่างสิ้นเชิง จากที่ซาร่าเป็นผู้เช่าที่ควรจะมีสิทธิ์ในพื้นที่นั้น กลายเป็นว่าเธอต่างหากที่เป็นผู้บุกรุกในสายตาของชายคนนั้น การโบกมือลาอย่างใจเย็นของเขา ก็คือการประกาศชัยชนะ มันบอกว่าที่นี่คือบ้านของฉัน และเธอทำอะไรฉันไม่ได้
แล้วมันมีอีกรายละเอียดหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในฉากนี้ ที่ทำให้ทุกอย่างมันน่ากลัวขึ้นไปอีกระดับ คือในบทระบุว่า ชายคนนั้นกำลังถือโทรศัพท์มือถือของซาร่าอยู่ด้วย
จุดนี้สำคัญมากครับ และมันเชื่อมโยงกับความกลัวในยุคสมัยของเราได้อย่างน่าทึ่ง การที่เขาถือโทรศัพท์ของซาร่า มันไม่ใช่แค่การขโมยของธรรมดา แต่มันคือการตัดขาดเธอจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง
อืม
โทรศัพท์ในยุคนี้มันไม่ใช่แค่อุปกรณ์สื่อสาร แต่มันคือตัวตนของเราทั้งหมด คือชีวิตของเรา คือความทรงจำ คือช่องทางขอความช่วยเหลือ
เหมือนโดนยึดทุกอย่างไปเลย
ใช่ครับ เมื่อมันไปอยู่ในมือของคนอื่นแล้ว มันก็เหมือนกับการยึดครองทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเราไปโดยสมบูรณ์
เหมือนกับว่าเขาไม่ได้แค่บุกรุกเข้ามาในบ้าน แต่บุกรุกเข้ามาในชีวิตของเราด้วย
ถูกต้องเลยครับ มันน่ากลัวมากนะ เพราะมันเหมือนกับการที่คนอื่นเข้ามาอาศัยอยู่ในชีวิตดิจิทัลของเรา ได้โดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนกับชายคนนี้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนั่นแหละครับ มันทำให้ทั้งซาร่าและคนฟังรู้สึกสิ้นหวังและไร้ทางสู้ไปพร้อม ๆ กัน
หลังจากฉากนั้น ซาร่าก็ขับรถหนีไปจนถึงเมืองอื่น แล้วก็รีบแจ้งตำรวจ ซึ่งเรื่องมันน่าจะจบลงตรงนั้น แต่ตอนจบนี่แหละค่ะ ที่มีการหักมุมที่ทำให้เรื่องทั้งหมดน่าสะพรึงยิ่งกว่าเดิม
ใช่ครับ การหักมุมตอนท้ายนี่แหละที่ยกระดับเรื่องนี้ขึ้นไปอีกขั้นเลยจริง
คือในตอนจบของเรื่องเล่า ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบบ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น แต่ก็ไม่พบร่องรอยการบุกรุกหรือใครอยู่ในบ้านเลย ห้องใต้ดินก็ว่างเปล่า ทุกอย่างดูปกติหมด
ๆ ซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะทำให้เราเริ่มสงสัยว่า หรือว่าซาร่าจะจินตนาการไปเองทั้งหมดหรือเปล่า
ก็คิดแบบนั้นแวบหนึ่งค่ะ แต่แล้วตำรวจก็ไปเจอสิ่งที่คาดไม่ถึงในห้องใต้หลังคา
อือหือ
พวกเขาเจอถุงนอนกับเศษห่ออาหารที่มีอายุหลายสัปดาห์ ซึ่งมันบ่งชี้ความจริงที่แบบพีคกว่าเดิมอีก คือไอ้ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เพิ่งบุกเข้ามาในคืนนั้น แต่เขาอาศัยอยู่ที่นั่นมาโดยตลอด
การหักมุมนี้มันเปลี่ยนมุมมองของเรื่องราวทั้งหมดจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ จากเรื่องของผู้บุกรุกที่น่ากลัว มันกลายเป็นเรื่องของผู้อยู่อาศัยที่ซ่อนเร้น ซึ่งน่ากลัวในมิติที่ลึกและน่าขยะแขยงกว่ามาก
จริงค่ะ
ความน่ากลัวมันจึงไม่ใช่สิ่งที่มาจากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่แฝงตัวอยู่ใกล้ๆเรามาตลอด โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลย
จริงค่ะ มันทำให้คิดถึงข่าวที่เคยอ่านเจอเรื่องคนแอบมาอาศัยในบ้านคนอื่นเป็นเดือนๆเลยนะ พอมาฟังเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้จริงๆไอ้ความรู้สึกที่ว่าเราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับอันตรายมาตลอดโดยที่ไม่รู้ตัวนี่มันน่าขนลุกจริง
และมันก็ไปเชื่อมโยงกับคำถามปิดท้ายของเรื่องเล่าได้อย่างทรงพลังมาก ที่ถามว่าเมื่อคุณล็อกประตูในตอนกลางคืน คุณกำลังล็อกอันตรายไว้ข้างนอก หรือกำลังขังตัวเองไว้กับมัน
ๆ โอ้ยประโยคนี้เฉียบมาก
ครับ มันคมมาก เพราะมันดึงเอาความกลัวจากเรื่องเล่ามาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงของผู้ฟังโดยตรง มันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับพื้นที่ที่เรียกว่าบ้านของเราเอง และทำให้ความน่ากลัวของเรื่องนี้มันติดอยู่ในใจไปอีกนานแสนนาน
ถ้าให้สรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่เราได้เจาะลึกเรื่องนี้ก็คงจะเป็นการใช้ความเงียบ และความโดดเดี่ยวเพื่อสร้างบรรยากาศกดดันได้อย่างยอดเยี่ยม การบิดเบือนแนวคิดของบ้านจากพื้นที่ปลอดภัยให้กลายเป็นกับดัก และที่สำคัญที่สุดคือ การนำเสนอความน่ากลัวที่มาจากมนุษย์ด้วยกันเอง ซึ่งบางทีมันอาจจะน่าสะพรึงกว่าสิ่งเหนือธรรมชาติด้วยซ้ำ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ความกลัวที่มาจากสิ่งที่เรารู้จักและจับต้องได้อย่างมนุษย์ มันมักจะน่ากลัวกว่าเสมอ เพราะมันมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตเราได้ตลอดเวลา
มันทำให้เราฉุกคิดได้เลยว่า อันตรายที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในความมืด แต่เป็นคนที่ยืนยิ้มและโบกมือให้เราจากในบ้านของเราเอง
และถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดเพื่อไปสำรวจต่อยอดนะครับ ผมคิดว่าเรื่องราวนี้มันสะท้อนความกังวลเกี่ยวกับพื้นที่ส่วนตัวในโลกยุคปัจจุบันได้เฉียบขาดมาก อย่างที่เราคุยกันไปเรื่องโทรศัพท์ ในยุคที่เส้นแบ่งระหว่างโลกส่วนตัวกับโลกสาธารณะมันเลือนลางลงเรื่อยๆ ความรู้สึกว่ามีคนแปลกหน้าล่วงล้ำเข้ามาในพื้นที่ของเรา มันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ทางกายภาพอย่างบ้านอีกต่อไปแล้ว
หมายถึงว่ามันขยายไปถึงพื้นที่ในโลกดิจิตอลของเราด้วย แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลมีเดีย รูปภาพ หรือแม้กระทั่งความคิดของเราที่ถูกจับจ้องอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกว่ามีใครบางคน อาศัยอยู่ในพื้นที่ของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว มันอาจจะกำลังเกิดขึ้นกับเราทุกคนอยู่แล้วก็ได้ แค่ในรูปแบบที่ต่างออกไปเท่านั้นเอง แนวคิดเรื่องผู้บุกรุกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มันซับซ้อนกว่าแค่การงัดแงะประตูเข้ามาในบ้านเยอะเลยครับ และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่เรื่องเล่านี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดต่อก็ได้